สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านที่กดเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำสินค้าจาก WoodsPureCarbon นะครับ วันนี้สินค้าที่เราจะมานำเสนอกันก็คือ กันรอยถังน้ำมันนะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตา แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้า นะครับ ส่วนของด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีป้ายบอกรุ่นไว้ ชัดเจนนะครับ ว่าสำหรับรถรุ่นอะไรปีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Suzuki GSXR พัน นะครับ ปี สิบเจ็ด ถึงปี สิบเก้า หรือว่า แอล เจ็ด ถึง แอล เก้า นั่นเองนะครับ รหัสสินค้าก็จะเป็น เอส สามหนึ่ง นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ โอเค ถุงก็จะเป็นถุงซิปล็อกนะครับ โอเค นี่ครับ หน้าตาของกันรอยถัง นะครับ เดี๋ยวเอามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับ อ่า ลองดู นี่นะครับ ผิวงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เคลือบเงาแลกเกอร์ อ่า เดี๋ยวลองดูใกล้ๆกันนะครับ จะเห็นไหม เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นะครับ ในส่วนของหน้าตารูปร่างดีไซน์นะครับ ก็ จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะครับ ดีไซน์ของเราก็จะออกแบบ มาเองนะครับ เพื่อ เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เห็นที่ไหนก็รู้ได้เลยว่า กันรอยถัง Woods นะครับ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางก็จะมีโลโก้ Woods นะครับผม นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูใกล้ๆ จะเป็นโลโก้ที่ฝังลงไปในชิ้นงานเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ อ่า ลองมาดูด้านข้างนะครับ ชิ้นงานขอบของชิ้นงาน ตรงนี้เราจะให้ความสำคัญ กับขอบของชิ้นงานนะครับ เราจะเก็บงานให้ ละเอียดเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเศษไม่มีขอบ ซึ่งหากมีเนี่ยมันอาจจะ ทำให้เกิดริ้วรอยบนตัวถังน้ำมันได้นะครับ เพราะว่ารอยเหล่านี้มันก็จะไปกดลงบนสีรถนะครับ อ่า ลองดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ขอบชิ้นงาน นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ลองดูใกล้ๆ ปึ๊บ นี่ครับ นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้าง นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น วัสดุเคปล่านะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเคปล่านี้ก็คือ มีความเหนียว นะครับ ทนต่อแรงฉีกขาดได้สูง ซึ่งเราก็ นำเอามาเป็นส่วนประกอบของกันรอยถัง ด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะมี ป้ายบอก สินค้านะครับ ก็แสดงรุ่น สินค้า รหัสสินค้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ นะครับ ด้านหลังก็ติดกาวสองหน้า ของ สาม เอ็ม นะครับ มาให้เรียบร้อยเลย พร้อมติดตั้งได้เลยนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานก็จะเป็น คาร์บอนนะครับ ผลิตในรูปแบบของ Dry Carbon Prepreg นะครับ ซึ่งก็ ให้คุณสมบัติที่แข็งแรง มีน้ำหนักเบานะครับ นี่นะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวผมจะลองงอชิ้นงานให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ งอให้ดูกันอย่างนี้เลย นะครับ นี่ เด้งกลับมาเหมือนเดิม รูปทรงเดิมเป๊ะ อ่า นี่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน มี สติกเกอร์นะครับ ของแถมเล็กๆน้อยๆ ให้ไปด้วย อ่า อยู่ในห่อนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูกัน นี่นะครับ นี่ อ่า อ่า โอเค นี่นะครับ สติกเกอร์ก็จะแถมไปให้สามแผ่นนะครับ ในห่อ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ก็จะมี ตัวนี้หนึ่งลายนะครับ ลายนี้ นะครับ อีกลายหนึ่งก็เป็น ลายนี้ นะครับผม อีกลายหนึ่งก็เหมือนกันแต่คนละสี นะครับ ลายนี้ นะครับ สวยงามเอาไว้แปะรถกันเล่นๆนะครับ โอเคครับ นี่เอามาให้ชมกันอีกทีนึง อ่า โอเค กันรอยถังวูดนะครับผม สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจของ Wood Pure Carbon ได้เลยนะครับ หรือว่า จะเป็นทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็มีขายเหมือนกันนะครับ สามารถไปซื้อ หรือว่าติดตั้งได้ที่ร้านได้เลยนะครับ ถ้าอยากเห็นของจริงก่อนนะครับ ว่าโอเคไหมถูกใจไหมไปลองดูกันได้นะครับ ตามร้าน ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายบูธนะครับ ก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อทาง Lazada ก็ได้นะครับ ตอนนี้มีเพิ่มช่องทางการจำหน่ายก็คือ Lazada นะครับ แล้วก็ Shopee นะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แต่เพิ่งวางนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ้ย ยังไม่เคยเห็น พอดีเพิ่งจะลงนะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็จะเป็น กันรอยถัง Wood Pure Carbon ของ แอล เจ็ด ถึง แอล เก้า นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะเอาสินค้าชิ้นอื่นๆ มาแกะห่อให้ดู มาแกะกล่องกันให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ